ดื่ม มื้อนี้ดื่มสองคนครับ
แก้เมื่อย
แก้เมื่อย ไปทำบ้านเจ๊จารุงมาแล้วล่ะ แล้วแล้วครับมื้อนี้ ก็เลยกลับ เป็นลมเป็นฝนนำเลยครับมื้อนี้ ก็เลย
เดี๋ยว คุยจักบาดนี่
คุย ปลาแดกบองกับบักหมูหน่อย ของแซ่บครับ เบิดเดียดครับนี่ มา คนละคำคนละโบก พอกินข้าวแซ่บเนาะครับ เมนูอาหารบ่มีหยังหรอกครับ เมนูบ้านๆ ปลาแดกบองครับ ต้มไข่อยู่ แซ่บๆ นำกันนะครับ สองคน แซ่บๆ เมนูเบาๆ ครับ กับแกล้มแต่คำนะ
มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งสิมีประชุมจ้ะ
อื่นนี่ประชุมอีกครับ มื้ออื่นเขามีประชุมครับ นี่ก็กินไปก่อน ต่างคนต่างยาก มื้อนี้ไฟฟ้าดับแน่ เป็นบางบ้านเนาะครับ ไฟดับ ไฟดับ แต่เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ดับ ฝนก็สิมา ลมแฮงครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อื่นติดตามใหม่